ถ้าใครอยากได้หมวกกันน็อกแต่งนะครับ ก็มาทางนี้เลยนะครับ ทางผมจะมีการตกแต่งหมวกกันน็อกแล้วก็ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ ทำบ่อยๆนะครับ จะให้เพื่อนๆเห็นว่า หมวกกันน็อกของเดิมแล้วก็ของแต่งมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็หยิบหมวกกันน็อกใบนี้มานะครับ เป็นลาย ducati นะครับผม สีขาวแดงนะ เป็นลาย ducati นะครับผม นี่ครับ ของเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ราคา 4,990 บาทนะครับผมนะ เดิมๆนะเดิมๆนะครับซีลใสนะครับนี่ครับ อันนี้คือของเดิมๆนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาตกแต่งใส่ซีลสีนี้นะครับผม แล้วก็สปอยเลอร์หลังสีนี้นะครับผม แล้วก็สปอยเลอร์หลังสีนี้ด้วยนะครับ เผื่อมันเข้ากันเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันจะสวยหรือเปล่าแต่งเสร็จแล้วก็นี่ครับเป็นสปอยเลอร์หลังสีแดงนะครับ โทนสีเดียวกันกับลายหมวกเลยนะครับผมนะนี่ ซีลหน้ายังสีใสเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ แต่ว่าสปอยเลอร์หลังเป็นสีแดงนะครับผมนะเห็นไหม ครับนี่ทรงสปอร์ตนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ แต่งชิวเข้าไปนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ สวยงามนะครับนี่ โทนสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสปอยเลอร์หลังสีโทนเดียวกับสีซิลนะ ลองดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับหมดเรียบร้อยเสร็จแล้วก็โอ้สวยงามมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เข้ากันได้ดีมากนะครับผม นี่ครับ ทรงสปอร์ตนะครับ ตกแต่งนะครับนี่ฮะ เป็นลาย ducati นะครับ แต่งโทนสีแดงทองนะครับ ผมเข้ากันได้ดีมากนะครับ ผมนะนี่ครับ สวยนะครับผม ให้ดูใกล้ๆนะครับ นะครับผม ครับ สวยงามนะครับผม ราคานะครับก็จะขึ้นอยู่กับที่ของแต่งนะครับ แต่ว่าเราเดิมๆก็จะขาย 4,990 บาทนะครับซีลใสสปอยเลอร์หลังแบบเดิมๆนะครับ ส่วนเวลาลูกค้าซื้ออย่างนี้ แต่งแบบนี้เรียบร้อยไปนะครับ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ผมมีจำหน่ายในแอปพลิเคชันนะครับ สีม่วงสีส้มนะครับ แล้วก็ สีฟ้าด้วยนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับ มีสินค้าหลายลายอยู่นะครับผมนะ เป็นงานท็อปสุดนะครับผม นะครับท็อปสุดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้โลโก้เป็น